ตอนนี้ใกล้จะปิดเทอมแล้วนักเรียนรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆค่ะ
รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เรียนกับคุณครูค่ะ
หนูขอตอบเป็นเพลงได้ไหมคะ
เคยรักปักใจแล้วเจ็บ เก็บ มาเป็นแรงเพื่อก้าวไปต่อ เพื่อคนข้างหลัง เออ ยัง รอ
ลมแฮงจั่งซี้ คิดฮอดงานวัดปีที่แล้วเนาะ อยากรู้เดะ งานวัดปีนี้อะ เขาสิมาบ่น้อ
ณโอกาสต่อจากนี้ไป ได้เวลาที่ท่านรอคอยกันแล้ว เราจะนำพาท่านไปพบกับนักร้องสาว พรางเสน่ห์จากนี้ไป เราจะนำพาท่านผู้มีเกียรติมาพบกับสาวหมอลำขนาดแท้
เขาเตรียมของแล้ว
สาวแย้เจติยาครับท่าน
ลมพัดตึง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 กัมพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำ เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคน ขอบคุณค่ะ
ปิดเทอมนี้อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะเพื่อนๆ
และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่เทอมหน้าค่ะบ๊ายบาย
พบกันใหม่เทอมหน้าค่ะบ๊ายบาย